ความฝันของหลายคน ที่ได้ท่องเที่ยวได้เห็นสิ่งใหม่ๆ อาหารที่ไม่เคยลองทาน ตื่นตาตื่นใจกับประสบการณ์ในชีวิต และที่นี่คือเมืองไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณเข้าสู่รายการท่องโลกสดใส ดิฉันเปิ้ลอนามานะคะ มาแล้วค่ะกับน้องดอลล่า เขาอยู่ที่วัดป่าธรรมชาติแห่งนี้แหละค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณ ท่าน เจ้าคุณเหรียญค่ะที่ได้ ดิฉันมากราบรบกวนขอใช้สถานที่ เพราะว่าวัดป่าธรรมชาติแล้วนะคะตามสถานที่ทั่ว ๆ ไปคุณจะเห็นป้ายนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ ป้ายสำหรับคนพิการหรือเขาเรียกว่าป้ายแฮนดิแคปเนี่ยแหละค่ะ คนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ไม่มีป้ายนี้อยู่ในรถเป็นเจ้าของรถมีป้ายที่สีฟ้าหรือสีแดงถ้าเป็นชั่วคราวก็จะเป็นสีแดง ถ้าไปจอดในที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นแป๊บเดียว ก็โดนเลย เรียกว่ากฎจราจรเหมือนกันเป็นการที่จอดในที่ผิดที่คุณไม่มีป้ายห้ามจอดแน่นอน จากเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 250 ดอลลาร์ แต่ปีนี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ที่ stop sign ไม่จอดนิ่ง ๆ ชนิดแบบหัวเมื่ออย่างเงี้ยโดนแน่เลย ไปเที่ยวกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วในช่วงหน้าจะมีอะไร ตอนนี้ไปเที่ยวกันก่อนในช่วงเปิดโลกเที่ยวไทย วันนี้นำเสนอจังหวัดอะไรแน่นอนคุณต้องประทับใจกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของเมืองไทยไปเที่ยวกันก่อนค่ะ ช่วงเปิดโลกเที่ยวไทย
คุณผู้ชมคะวันนี้ท่องโลกสดใสจะพาคุณไปดูความมหัศจรรย์ของอีสานเหนือกันค่ะ เริ่มจากอุดรธานีแล้วก็หนองคาย จังหวัดอีสานตอนบนที่รอคอยให้นักท่องเที่ยวมาชมความมหัศจรรย์กันนะคะ พาคุณไปชมความงามของน้ำตกจากสารภูพานค่ะ อุทยานแห่งธรรมะ อารยธรรม 5,000 ปี ธานีผ้าหมี่ขิด แดนเนรมิตหนองประจักษ์ เลิศลักษณ์กล้วยไม้หอม อุดรสันชาย นี่ก็คือคำขวัญทั้งหมดของจังหวัดอุดรธานีค่ะ เริ่มต้นกันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เมืองของการคมนาคมของอีสานเหนือ และก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลายแห่งค่ะ อย่างเช่นหนองหานที่ลือเรื่องอยู่แล้ว อยู่ที่จังหวัดอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีค่ะ ที่นี่ก็จะมีแหล่งชมนกน้ำเยอะแยะทีเดียว ห่างไปอีกไม่ไกลค่ะที่อำเภอเมืองวัดป่าบ้านตาด นี้โด่งดังมากนะคะในแหล่งธรรมะของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่หลายท่านรู้จักคุ้นเคยกันดีแล้ว และก็ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ร่มรื่นด้วยค่ะ มาต่อกันที่อำเภอศรีธาตุคือวัดศรีธาตุประพัญชาค่ะ หรือว่าวัดป่าแมว ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ชมโบสถ์และก็โบราณวัตถุ โบราณสถานที่มีอายุกว่า100 ปีค่ะ จากนั้นจะพาคุณไปรู้จักอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท สถานที่แสดงอารยธรรมของมนุษย์ และก็ยังมีโขดหินรูปร่างประหลาดๆนะคะ ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ ให้คุณได้เห็นถึงความมหัศจรรย์ และก็แวะชม ในน้ำตกจากสันภูพาน หนึ่งในคำขวัญของจังหวัดอุดรธานี ชื่อว่าน้ำตกยูงทองค่ะ มาสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาตินายูงค่ะ น้ำโสมที่เป็นเส้นทางเชื่อมต่อจุดชมวิวผาแดง คุณก็จะประทับใจกับความงามของธรรมชาติตรงแห่งนี้ล่ะค่ะ ความงามของธรรมชาติที่จังหวัดอุดรธานีที่ตรงนี้คือในถ้ำสิงห์นะคะ แล้วก็ถ้ำคอกม้าสำหรับคุณที่ชอบเข้าถ้ำนะคะ และตรงนี้คือน้ำตกทานงาม งามสมชื่อจริงๆค่ะ น้ำตกแห่งนี้จะมีความมหัศจรรย์ของชั้นหินที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ หน้าผาหินรวมไปจนถึงลานหินขนาดใหญ่ ซึ่งล้วนเกิดขึ้นจากธรรมชาติ ก็จะได้เห็นจากผู้คนที่มาชมความงามความมหัศจรรย์กันด้วยค่ะ เลยมาที่นี่ค่ะ ภูฝอยลม ชื่อน่ารักนะคะ แล้วก็มาเล่นน้ำกันที่น้ำตกนางริน ที่ธรรมชาติยังสวยงามอยู่เยอะทีเดียว และก็ความมหัศจรรย์ที่ตรงนี้กับลานหินครกค่ะ ส่วนคุณที่เชื่อเรื่องของพญานาคว่ามีจริงหรือเปล่า ต้องมาที่นี่นะคะ มาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองที่คำชะโนด เป็นดินแดนในตำนาน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นปากเมืองบาดาล ประตูสู่ดินแดนของพญานาคค่ะ ไปที่สงบสงบกันบ้างนะคะ ที่นี่คือพุทธอุทยานวัดป่าภูก้อน เยี่ยมชมพระธาตุนางเพ็ง กราบนมัสการรอยพระพุทธบาทจำลองเก่าแก่ณพระพุทธบาทบัวบานค่ะ ที่จังหวัดอุดรธานีมีเรื่องราวที่เก่าแก่มากมายหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นที่นี่ก็คือโบราณสถานกู่แก้ว เป็นเทวสถานในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ค่ะ ปัจจุบันขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วนะคะ หลักฐานความเป็นมาของโบราณสถานบันทึกไว้ให้เป็นมรดกโลก ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงที่ตรงนี้โด่งดังมากทีเดียวค่ะ ไปจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ต้องมาแวะที่นี่นะคะ บ้านเชียง ซึ่งที่นี่จะมีการฉลองมรดกโลกบ้านเชียงในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปีค่ะ ส่วนงานประเพณีที่สนุกสนานของชาวอีสานที่นี่เขาก็ต้องไปดูกันให้ได้ งานที่ว่านี่ก็คืองานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี ก็จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมของทุกปีนะคะ กลับมาตรงนี้ค่ะ ดิฉันยังพาคุณอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเลื่อยมาจนถึงจังหวัดหนองคายกันแล้วล่ะนะคะ ทางแถบดินแดนอีสานค่ะ วีรกรรมปราบฮ่อ หลวงพ่อพระไสย สะพานไทยลาว คำขวัญของจังหวัดหนองคายค่ะ สิ่งแรกที่จะพาคุณไปนั่นก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ เป็นประตูที่เชื่อมระหว่างดินแดนสยามสู่อินโดจีน สะพานที่ทอดยาว ข้ามฝั่งโขง มุ่งตรงสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บ้านพี่เมืองน้องกันนี้แหละค่ะ นี่คือตลาดท่าเสด็จค่ะ มีของขายหลากหลายชนิดมาจากทั่วทุกมุมโลกแล้วก็ราคาถูกมากๆนะคะ หากคุณชอบที่จะเลือกซื้อหาผักผลไม้ก็ต้องมาที่ศูนย์พืชสวนหนองคายค่ะ เป็นศูนย์วิจัยพืชสวนหนองคาย เป็นอีกที่หนึ่งที่คุณพลาดไม่ได้นะคะ และตรงนี้คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว ธรรมชาติของผืนป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์ รวมไปจนถึงอากาศที่บริสุทธิ์รอคุณอยู่นะคะ ที่นี่คุณก็จะได้สัมผัสกับผืนป่าที่แปลกตา บนพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 300 เมตรค่ะ น้ำตกถ้ำฝุ่นเป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งที่มีความงามอย่างมหัศจรรย์ด้วยความกว้างของลานหินที่น้ำตกไหลผ่าน และก็ป่าโปร่งทางตอนเหนือของภูวัวค่ะ แต่ถ้าชอบเล่นน้ำตกต้องไม่พลาดน้ำตกแห่งนี้ที่ชื่อว่าน้ำตกทานทิพย์ มาที่พระธาตุ ล่าหนองค่ะ หรือพระธาตุกลางน้ำอยู่กลางแม่น้ำโขงของอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ มาดูร่องรอยของอดีตการของโบราณสถานสิ่งมหัศจรรย์อีกแห่งค่ะ หรือจะมาดูที่พระธาตุบางพวน เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นที่เคารพของชาวจังหวัดหนองคายเขา และก็พร้อมใจกันจัดงานนมัสการพระธาตุขึ้นในวันขึ้น 11 ค่ำของเดือนยี่ของทุกปีค่ะ ที่ตรงนี้คือศาลาแก้วกู่ค่ะ หนึ่งในสถาปัตยกรรมที่รู้จักกันในนามวัดแขก พิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง จากแรงบันดาลใจของหลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ค่ะ ภูทอกค่ะ ภูเขาโดดเดี่ยวที่แปลตามความภาษาอีสานเขานะคะ เป็นภูเขาหินทรายที่ตั้งอยู่เพียงลำพัง โดดเดี่ยวเดียวดายจริงๆ ที่คุณจะเห็นตั้งแต่ไกลๆค่ะ อีกวัดหนึ่งก็ชื่อแปลกๆนะคะ วัดหินหมากเป้ง คือสถานปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เทพ เทศรังสีเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสานที่ควรค่าแก่การแวะชมทีเดียวนะคะ จากนั้นพาคุณไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อค่ะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองที่วัดศรีชมภูองค์ตื้อค่ะ คุณที่มาจังหวัดหนองคายไม่มาวัดโพชัยไม่ได้นะคะ กราบหลวงพ่อพระไสยที่โด่งดังค่ะ วัดอารามหลวงคู่บ้านคู่เมืองของหนองคาย พระพุทธรูปตามตำนานกษัตริย์ล้านช้างค่ะ และคุณที่ต้องการมาชมความตื่นตาตื่นใจกับงานประจำปีของชาวอีสาน และก็จะมีผู้คนจากต่างถิ่นมารวมกันเยอะแยะที่ริมแม่น้ำโขงเพื่อรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ที่คนก็เชื่อว่ามีจริงทุกวันออกพรรษาของทุกปีค่ะ อีกงานที่สนุกสนานนั่นคืองานประเพณีสงกรานต์ของทุกปีค่ะ สรงน้ำหลวงพ่อพระไสยนะคะ อีสานเหนือได้แก่จังหวัดอุดรธานี หนองคาย เอกลักษณ์ทางด้านอาหารอร่อยมากมายที่ต้องชิม ไม่ว่าจะเป็นไข่กระทะ ปลาย่างจากแม่น้ำโขง รวมถึงอาหารนานาชาติ อาหารประจำท้องถิ่น และก็ยังผสมวัฒนธรรมเวียดนาม อย่างขนมปังอร่อยอันนี้นี่ ส่วนโรงแรมที่พักค่ะ หลากหลายรูปแบบ หลากหลายราคาให้คุณเลือก หรือว่าคุณจะชอบแบบง่ายๆ สบายๆ แบบโฮมสเตย์ ส่วนโรงแรมสุดหรูแบบนี้ก็มีที่จังหวัดหนองคายนะคะ และส่วนท่านที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติ ชมหมอกยามเช้า หรือริมน้ำที่นี่รอบริการคุณค่ะ ภาคอีสานโดดเด่นด้วยภูมิประเทศ ประวัติความเป็นมา อดีตที่ยาวนานของพื้นดินริมฝั่งแม่น้ำโขง แม่น้ำสายสำคัญให้ดินแดนแห่งนี้มีชีวิต และความสุขของผู้คน ดินแดนแห่งศาสนา ประวัติศาสตร์ อารยธรรมโบราณ และความสวยงามของธรรมชาติ ที่นี่คืออีสานเหนือ และที่นี่คือเมืองไทย กลับบ้าน กลับไปเที่ยวเมืองไทยกันให้ได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดย สมุนไพรพระสรีนาถสกัดจากน้ำมันต้นสิรินธรวลี หนึ่งเดียวในโลก สนับสนุนรายการโดยห้องอาหารเพรสิเดนท์ไทย เมืองพาซาดีนา
ถึงช่วงท้ายของท่องโลกสดใสประจำค่ำคืนนี้แล้วล่ะค่ะ ขอบพระคุณสถานที่ที่ให้การถ่ายทำวัดป่าธรรมชาติเมืองลาพุนเต้ค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า